สนับสนุนโดย โปรวาเมดกลูตาเซรั่ม ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาคอลลาเจนเปปไทด์ 1200 plus โคเอนไซม์ Q10
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับไม่นานมานี้เคยมีข่าวนะครับว่ามีคลิปหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นคลิปพ่อลูกแต่ว่าเป็นคลิปที่พ่อเนี่ยฝึกยิงปืนให้กับลูกในสนามยิงปืน ประเด็นก็คือว่าลูกนั้นอายุแค่3 ขวบเศษๆเนี่ยนะครับชื่อน้องน้ำปั่น คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ คุณพ่อเนี่ยเป็นตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักน้องน้ำปั่นเพิ่งจะอนุบาล1ไปฝึกให้ลูกยิงปืนมีหลายคลิปนะครับ คลิปที่ว่านี้ปรากฏออกไป แล้วก็เผยแพร่ในโลกโซเชียล Media รวมถึงเสียงวิจารณ์เนี่ยนะครับมุมหนึ่งก็แน่นอนครับความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกรวมถึงความน่ารักของเด็กในภาพก็คือน้องน้ำปั่น แม่ ของน้องน้ำปั่นเนี่ย บรรยายด้วยนะครับว่า กิจกรรม เมื่อน้องน้ำปั่นมีโอกาสอยู่กับคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเป็นตชด.หลายช่วงต้องลงไปทำงานรับใช้ชาติในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลาที่กลับมาอยู่กับลูกที่ชะอำเพชรบุรี ก็จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ พาลูกมาฝึกยิงปืน ความผูกพัน
ลูกพ่อหนู
แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า เด็กเกินไปหรือไม่ประการใดมันอันตรายหรือเปล่าผมก็เลยเชิญมานั่งคุยกันสำหรับครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้เนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นที่เด็กหญิงปัณรัตน์ลาสุทธิหรือว่าน้ำปั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้ำปั่น
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ นะครับแล้วก็คุณแม่นะครับแม่นัทปัทมาพรลาสุทธินะครับสวัสดีครับและสุดท้ายพันตำรวจโทอธิวัฒน์ลาสุทธินะครับผบ.ร้อยหน่วยปฏิบัติการพิเศษ261ค่ายนเรศวรชะอำนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมเรียกพ่อต่อ
ครับ
ตามน้ำปั่นก็แล้วกัน
ครับ
แล้วก็แม่ปัด นะฮะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับลูก
น้องน้ำปั่น
ทำไมไม่มองลุงล่ะคะ
ชื่อจริงนะดู ค่ะ
น้องน้ำปั่นค่ะ
น้องน้ำปั่นอายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบครึ่งค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
อนุบาล 1ค่ะ
อนุบาล1หนูชอบยิงปืนเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
สนุกนะครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าพ่อสอนหนูยิงปืน
พ่อสอนให้หนูยิงปืนนะฮะนี่ใครคะ
พ่อต่อ
พ่อต่อดุไหม
ไหน
ไม่ดุจริงเหรอ นะแล้วนี่ใครคะ
คุณแม่ปาด
แม่ปัด มีคลิปที่คุณแม่บันทึกเอาไว้แล้วก็โพสต์ออกไป ก็แน่นอนส่วนใหญ่ก็ความผูกพันความน่ารักแต่มีอีกส่วนหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วแต่ทุกวันนี้ยังฝึกไหมคุณพ่อ
ก็มีเวลาว่างก็ไปครับ
อยากเอาน้ำปั่นไปฝึก
แต่ส่วนใหญ่ก็จะถามก่อนอยากไปไหมแล้วก็หนูชอบจะไปไหมอะไรครับส่วนใหญ่ถามก่อน
ถามเขาต่อ
ครับ
แล้วเขาเป็นยังไงฮะความสนใจเขาลดลงหรือยัง
ก็ไม่ครับคือว่างช่วงไหนนึกขึ้นได้คุณพ่อยิงปืนไหมคะก็ชวนก็เลยพาไป
น้ำปั่น บางทีหนูชวนคุณพ่อเลยเหรอคะ ชวนว่าไงนะไหนลองยกตัวอย่างให้ลุงฟังหน่อย
พ่อขาไปไหม
พ่อขาไปไหม
พ่อขาไปไหมนะฮะพูดถึงหลังจากเผยแพร่ออกไปอย่างที่บอกนี่ก่อน
ค่ะ
เอาคุณพ่อก่อนในฐานะที่เป็นตชด
ครับ ครับ
แล้วก็สอนลูกที่ยิงนะฮะ
ครับ
พอมีเสียงวิจารณ์อย่างนี้ในมุมหนึ่งบอกว่าเด็กเกินไปไหมทำไมสอนลูกอย่างนี้ล่ะคุณพ่อรู้สึกไง
ก็ จริงๆแล้วก็เหมือนนะครับเราในส่วนตัวชีวิตผมเนี่ยก็จะ ผูกพันกับเรื่องพวกนี้ก็จะมีความใกล้ชิดกับเรื่องอาวุธปืนเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งผมในมองในส่วนตัวผมมองเป็นเรื่องปกติ
คือคุ้นเคย
คุ้นเคยกับไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
การพาลูกไปทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็ ผมตัวในส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องพาไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งเป็นการเสริมประสบการณ์ชีวิตให้เขา
อืม
เป็นการเสริมทักษะ ในการได้สัมผัสของจริง
ครับ
ผมว่ามันค่อนข้างจะ สอนได้ตรงและง่ายกว่า
อืม
ระหว่างที่อย่างสมมติว่าวันไหนที่ไปยิงปืนกันเนี่ยมันก็อย่างหนึ่งคือเรื่องการทำกิจกรรมภายในครอบครัว
อืม ครับ
อย่างที่สองคือ
อืม
เด็กจะได้รู้ว่า อันไหนมัน อันนี้ของจริงผมก็จะบอกนะครับนี่คือปืนจริงๆอันไหนที่เราจะสามารถปฏิบัติกับมันได้อย่างปลอดภัย
ครับ อืม อืม
ค่อยๆซึมครับค่อยๆค่อยๆซึม
อืม
หมายความว่าถามว่าลูกจะเป็นตอนอายุ3 ขวบครึ่งเลยไหมผมว่าก็ยังไม่เป็น
อืม
เด็กค่อนข้างจะอายุน้อย
ฮะ
อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งในการสั่งสอนเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
แต่ใน มุมหนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องการซึมเหมือน ลูกครอบครัว
อืม
นักกีฬา
ครับ
ลูกก็จะเล่นกีฬาตาม
อืม
ลูกครอบครัว บางครอบครัวเป็นหมอ
ครับ
ผมก็มองว่าก็น่าจะใกล้ชิดเรื่องพวกนั้น
อืม
ในมุมมองผมคือลูกก็ใกล้ชิดกับผมเพราะนั้นเรื่องพวกนี้ก็จะถือเป็นเรื่องปกติผมว่าไม่
ไม่เด็กเกินไปในความรู้สึกของพ่อ
เด็กเกินไป ครับ
ไม่เด็กไป
ครับ
คือจากจุดเริ่มต้นยังไงนึกยังไงถึงพาลูกไปยิงปืนตั้งแต่ตัวนิดเดียว
มีอยู่ช่วงหนึ่งผมทั้งมีไปสอนยิงปืนด้วยแล้วก็ไปยิงเองบ้างกับพี่ๆน้องๆที่ค่ายนะครับแล้วก็พาเด็กพาคุณแม่เข้าไปด้วยแล้วก็
อืม ภรรยาไปอืม
ก่อนที่จะพาไปยิงผมก็สังเกตตัวเขาเองว่าได้ยินเสียงปืน
อืม
เจ้าตัวรู้สึกกลัวไหมเด็กตกใจไหม
ครับ อืม
ถึงหลายครั้งครับประมาณ น่าจะ 4-5 ครั้งขึ้นไปกว่าที่ตัดสินใจพาลูกไปลองยิง ดูแล้วว่าหนึ่งคือ น้ำปั่นเนี่ยไม่ตกใจ
อืม
ซึ่งแปลก
ต้องบอกว่าแปลก
แปลกปกติคือเด็กได้ยินเสียงดังเนี่ยผมมองว่าบางคนตกใจเลย
เออ
ตกใจแล้วก็จะกลัวแล้วก็จะไม่เอาเลย
อืม
ที่เจอมานะครับที่เห็นมา
ฮะ
แต่คนนี้ไม่ใช่ผมก็ไปดูดังเสียงดังก็ยัง
อืม
อาการปกติ
ครับ
ไม่มีอาการตื่นเต้นหรือตกใจอะไร
อืม อืม
4-5 ครั้งถึงจะพาไปลองหนูอยากไปลองยิงไหมลูก
ครับ
คันค่ะ
อืม
ถามก่อนแล้วก็เจ้าตัวก็เลยตอบยิงครับพ่อก็เลยไปลองกันนะฮะ
เออ
ก็เลยไปลองยิงกันดู
เท่านั้นเอง
ครับ
แล้วปรากฏเจ้านี่ไม่กลัวเลย
ก็เฉยๆครับเขาก็ดูแล้วไม่ตกใจไม่มีความหวาดวิตกอะไรในเรื่องเสียงดัง
เออ
ผมก็ยังแปลกใจว่าปกติเด็กก็น่าจะ ได้ยินเสียงดังก็น่าจะมีความกลัวบ้าง
ไม่กลัวเสียงดังเหรอน้ำปั่น
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่กลัวล่ะลูกลุงยังกลัวเลยได้ยินนี่ลุงวิ่งเลย
กลัวไหมคะ
ทำไมหนูไม่กลัวคะ
เล่นหนูเล่นได้
หนูเล็งได้
หนูเล่นได้
หนูเลงได้คือคุณแม่คงจะเหมือนกับที่พ่อต่อบอก
ครับ
แม่ป่านนี่คงเหมือนกันคือก็คุ้นเคย
ค่ะ
กับเรื่องปืน
ใช่
ซ้อมยิงปืนหรือไม่
หนูคงไม่คุ้นเคยกับปืนค่ะแต่หนูคุ้นเคยกับเขารู้ว่าเขาคง ดูแลได้
ไม่ห้ามเหรอ
หนูไว้ใจเขา
ไว้ใจเขา
ไว้ใจเขา
แรกๆถึงขนาดเดี๋ยวลูกไปฝึกยิงปืนบอกก่อนนะ
ก็คุยกันอยู่แล้วค่ะคุยกันอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องพวกนี้คืออย่างตัวเขา
คุยแล้วก็ไปเลย
อืม
เองอะค่ะเขาเป็นคนใจเย็น
อ
อื
ื
ม
ใจเย็นมากซึ่งหนูคิดว่าเรื่องพวกนี้มันให้เขาได้
ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจในเขา
มั่นใจในเขา
เพราะฉะนั้นอ่ะลูกตัวนิดเดียวฝึกยิงปืนก็ลองดู
ค่ะแล้วน้ำปั่นเขาไม่ได้เป็นคนร้านคนลองของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ค่ะเราก็ดูนิสัยลูกแล้วก็
ครับ
มั่นใจเขาก็เลย
อืมฮะ
จริงก็ชอบเล่นกิจกรรมจริงๆในครอบครัวพาไปทำหลายอย่างบางทีไปว่ายน้ำผมก็ให้น้องๆที่อยู่ที่ค่ายแล้วก็พวกลูกน้องที่
เออ ครับ อืม
ทำงานเนี่ย
ครับ
ซึ่งบางคนเก่งเรื่องน้ำเรื่องไหน พาเด็กไปว่ายน้ำ
อืม
เดี๋ยวโตขึ้นหน่อยผมพาดำน้ำซึ่งอย่างพวก
มีอะไรบ้างที่หนูชอบ
มันเล่ใช่ไหม
ชอบอะไรบ้างคะ
บัลเล่ค่ะ
โอ้โหขัดแย้ง
<laughs>
ยิงปืนกับบัลเล่
มีอะไรคะ
มีอะไรคะ
ครู
ครู
สอนอะไรคะ
เรียนรำครูแจงสอนอะไรคะ
ครูแจง สอนรำไทย
สอนรำไทยค่ะ
โอ้ โหนี่สะบัดเล็กน้อยด้วย ครูแจงสอนรำไทย
อืมแล้วหนูชอบเรียนอะไรคะ
ใช่ไหม
ชอบเรียนเทควันโด
เทควันโดด้วยค่ะ
หืม
เป็นหลายอย่างครับ
ยิงปืนรำไทยบัลเล่
เทควันโด
เทควันโด แล้วมีอะไรอีกคะ
ครูไอซ์สอนอะไรคะ
อืม
หืม
เดินอะไรคะ
สอน
หนูชอบ
หืม
เดินอะไรคะเดินแบบค่ะ
เป็น เดินแบบค่ะ
เดินแบบโอ้โห
แม่ก็จะถามบางที
อืม
ไปลองเรียนดูสนุกไหมลูก
แต่
ถาม
เราคุยกันก่อนค่ะแต่ว่า
คือไม่อยากจะฝืนครับส่วนใหญ่คือ
ที่คุยกันอย่างบางอย่างเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ
อืม
อย่างเรียนรำไทยเขาจะกลับมาบอกว่า หนูว่ามันยากไปแม่หนูชอบบัลเล่ต์มากกว่าซึ่งแต่ก่อนเรียนนี่คือเราถามเขาแล้วเขาอยากเรียน
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าพอเขากลับมาพูดอย่างนี้ก็เลยคุยกันว่าตอนแรกหนูอยากเรียนเพราะฉะนั้นหนูต้องรับผิดชอบให้จบคอร์สก่อนค่ะแล้วต่อหรือไม่ต่อก็เรื่องของเขาอีกทีนึง
อืม โทษนะฮะ3 ขวบ
คืออยากให้เขารับผิดชอบไม่ใช่ว่าพอทำอะไรแล้วไม่ชอบแล้วก็ มันจะ
ทิ้ง
ใช่ค่ะมันก็ทีนี้เขาก็จะไม่มีความรับผิดชอบในการตัดสินใจตอนแรกของเขา
อืม
ค่ะ
ฮะผมย้อนกลับมา คุณพ่อเพื่ออะไรจริงๆแล้วถ้าคิดดูอีกทีหนึ่งคือเพื่ออะไรคือหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงสองคืออายุยังน้อยน้อยมาก
ผมมองเรื่องการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้เขา
อืม
บางทีการทำอะไรเป็นหลายๆอย่าง ก็จะดีกว่าทำเป็นแค่อย่างเดียว
อืมแล้วยิงปืนอ่ะ
ยิงปืนก็แค่เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
อืม
ก็อย่างน้อยให้รู้ว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้
อืม
ที่ลูกสามารถซึ่งเราสามารถ ทำได้นะ
อืม
ทำได้อยู่ในลักษณะ ทั้งรู้ทั้งเรื่องความปลอดภัยด้วยรู้ทั้งเรื่อง
อืม
ว่าจะต้องปฏิบัติกับมันยังไงด้วย
อืม
นะครับ
เหมือนกฎกติกาของการเกี่ยวกับปืน
ครับ สอนเรื่องวินัยมีค่อนข้างจะมีวินัยครับ
แต่เราก็กลัวเด็กอื่นเอาตามนะคะบอกตรง
อย่างยิงปืนเนี่ย ผมสังเกตดูค่อนข้างจะมีวินัยสูงเพราะว่า ผมบอกให้หยุดนิ้วห้ามแตะหน้าไก
อืม
เอามือจับมือตัวเองนะลูก
อืม
ยังไม่พร้อมที่จะยิง
อืม
ขั้นตอนในการยิง มีอะไรบ้างก็ค่อยๆสอนให้เขาทีละขั้นตอน
อืม
ก็เป็นการสอนวินัยไปในตัวแล้ว
ซึ่งเขาเชื่อ
ซึ่งเขาก็เชื่อครับก็ไม่ได้มีละ
คือเหมือนกับว่าสมมติผมบังเอิญไม่ได้ใกล้ชิดเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ ครับ
สมมติถ้าเด็กขนาดนี้ไปจับปืนบางคนอาจจะกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวไปจับโน่นจับนี่เล็งโน่นเล็งนี่ไปกันใหญ่เลยทีนี้คุณพ่อคิดว่าเขามีวินัย
ครับ ค่อนข้างจะมีวินัยสูง
อ่า
เพราะว่าอย่างผมเริ่มสอนเขาเนี่ยก็จะใช้ปืนยาว
อืม
ตามในคลิปจะเห็นว่า
ปืนยาวเลยนะ
ครับจะปืนเป็นปืนยาวหนึ่งคือเรื่อง ยิ่งลำกล้องสั้นในระยะในสนามยิงปืนที่ใกล้ๆค่อนข้างจะอันตรายในการ control ปืนเอียงซ้ายขวาเนี่ย
อืม ฮะ
ลำกล้องสั้นเนี่ยพอมุมองศาบิดไปนิดหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะอันตรายด้านข้างเลยครับ
อืม
แต่ลำกล้องยาวไม่ใช่นะครับ ยาวมันก็จะเลย
คือเริ่มต้นเรารู้ว่า
เขารู้ว่าตรงนี้มันปลอดภัย
อะไรยังไงคือลำกล้องสั้นมันโอกาสเบี่ยงเบนมันสูง
ครับซึ่งเขา control ด้วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
อันนี้ปืนยาวผมก็หนึ่งคือเรา control ช่วยด้วยแล้วก็ ค่อยๆนั่งใกล้ๆเขาแล้วค่อยแนะนำอะไรเงี้ยดูมันจะปลอดภัยกว่าเยอะครับ
อ่า ฮะ
ระหว่างที่ถ่ายก็มีก็พี่ๆก็ยิงช่องยิงด้านข้างก็ยิงกันอยู่ครับ
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ยิงคนเดียว ช่องยิงด้านข้างเขาก็มีอยู่
ก็ต่างคนต่างยิงของตัวเองไป
ก็ต่างคนต่างยิงไปครับ
แล้วคุณพ่อก็อยู่กับน้องป่านไป
ผมก็อยู่กับเขา ครับ
ไหนน้องป่านทำท่ายิงให้ลุงดูสิไหนเล็ง
ยิงปืนไงคะ
จับปืนยังไงครับ
เล็งยังไง
จะอย่าง
จับปืนยังไงครับจับยังไงคะ
นี้ จะอย่างนี้ก็
แล้วยังไง
เล็งไงคะเอียงคอเล็งไงคะ เล็ง
ดูให้พ่อดูกล้องก่อนแล้วหนูจับมือแล้วหนูดูกล้องแล้วหนูก็กด
แล้วก็เดินไกลใช่ไหมคะ
เดินไกล
ลุงถามจริงๆชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบเพราะอะไรลูก
พ่อหนูสอนได้ไป เพื่อกิน เพื่ออะไร อย่างนั้นที่มันเป็นอันตราย
พูดดังๆสิคะ
หนูก็ระวังได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่ออยู่ด้วย
คือ พ่อสอนวิธีเซฟต่างๆด้วยคุณแม่เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องกลัวจะคนอื่นเอาอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่เป็นคนเข้าไปถ่ายคลิปด้วย
ค่ะ
ถ่ายภาพด้วยแล้วก็ส่งต่อแล้วมีคนตามเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วคนปกติที่ตามเริ่มแรกอะค่ะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วรู้ว่าสภาพครอบครัวเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราถ่ายกันแค่ดูกันแค่ตรงนั้นก่อนค่ะ
ครับ
ยังไม่
แต่ตอนนี้พอแพร่หลายแล้ว
ก็พอแพร่หลายแล้วเราเห็นเราได้อ่านคอมเมนต์คนที่เข้าใจแล้วก็คนที่มองมุมว่าจะเป็นอันตรายซึ่งเราเห็นด้วยค่ะเนี่ยยอมรับว่าเห็นด้วยแล้วเราก็กลัวมากถ้าเกิดสมมติว่ามีใครเกิดอันตรายขึ้นเพราะคลิปนี้
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นกรณีที่หนึ่งคือ คุณพ่อเป็นตชด
ใช่
ซึ่งใกล้ชิดมากกับเรื่องอย่างนี้แล้วก็รู้วิธี
ค่ะ ใช
แล้วก็อยู่กับเขาตลอด
่
ก็อยู่ตลอด
แล้วก็สอนเขาตลอดเวลา
ครับ
นะฮะถ้าโตขึ้นเขาจะชอบปืนแล้วคุณพ่อ
ก็ไม่มีปัญหาครับก็เป็นทางเลือกของเขาครับก็ส่งเสริมครับถ้าชอบก็ส่งเสริม
มันจะเกี่ยวกับความก้าวร้าวไหมคุณแม่
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ก้าวร้าวนะคะ
ก็ไม่ก้าวร้าว ก็ดู
เขารู้ว่าการที่ทำคนอื่นเจ็บคนอื่นเขาจะเจ็บอย่างเงี้ยค่ะเขาเจอมดเขาก็จะไม่บี้เขาบางทีเขาก็เด็กอะค่ะเป็นจินตนาการอย่าลืมที่กลับไปหาพ่อแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสอนให้เห็นใจเขาใจเราเขาก็จะไม่ก้าวร้าว
มันก็แล้วแต่ว่าอยู่ในมือใคร
สภาพแวดล้อมครับ
ค่ะ
ถ้าเราพูดอธิบายง่ายๆ
ใช่
ครับ
อย่างนั้นเมื่อสักครู่บอก กลับบอกมดเลยกลับบ้านไปหาครอบครัว
ไปหาพ่อหาแม่เราจะสอนเขาว่าแม่เขารอหรือว่าถ้าตัวนี้เป็นแม่เขาจะมีลูกรออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อย่าง ไหนศีลห้าได้ไหม
ศีลห้าไงคะ
ศีลห้าได้ไหมครับ
ศีลห้าได้ไหมเนี่ยน้องน้ำปาน
ศีลห้ามีใคร
มีอะไรใครรู้บ้าง
ศีลห้ามีอะไรใครรู้บ้าง
ข้อ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งไม่รังแกสัตว์ข้อสอง
หนึ่ง
ไม่อะไรครับ
ไม่รัก
ไม่รักอะไรครับ
ขโมยข้อสามไม่
ไม่อะไรนะครับ
พูด
ไม่ใช่
ไม่นอกอะไรนะ
ไม่นอกใจในคอครอบครัว
ไม่น่า
ข้อห้า
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้อสี่ก่อนลูก
ข้อสี่ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดโกหกข้อห้าไม่ดื่มของมึนเมา
นี่ไง นี่ไง มาครบเครื่องจริงๆมาครบเครื่องจริงๆพ่อต่อของน้ำปั่นเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้กองแคน
นั่งดีๆครับ ครับ
ค่ะ
ธรณิตศรีสุข
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของผู้หมวดตี้
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัด
ครับ
ผมถามได้ไหมฮะเพราะเมื่อสักครู่แม่ปัดของน้องน้ำปั่นบอกว่า
ค่ะ
พยายามจะถ่ายรูปเอาไว้
พยายามจะเก็บ ทุกอย่าง ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือโอเคเรา
ตอนนี้กลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปใช้ชีวิตหลายช่วง
ใช่ค่ะตอนลงไปอย่างตอนที่พี่แทนเสียวันเกิดใช่ไหมคะกลางคืนเรายังโทรศัพท์ไป birthday
คุยกันอยู่เลยครับ
ยังคุยกันแบบเฮฮา
เพื่อนสนิทของผู้กองแคนเลย
ใช่ค่ะก็คือ
เช้า
เขาอยู่กันมาตั้งแต่ ก่อนเตรียมทหารในร้อยแล้วมาลงค่ายด้วยกันลงหน่วยด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครอบครัวก็สนิท
สนิทค่ะใช่
ครับคุณพ่อก็ เครื่องไปรับศพอะไรนะกลับมาก็
มันเกิดขึ้นเร็วอะค่ะอย่างของตี้เหมือนกันวันก่อนเสียก็คุยกันก็ยังคุยกันค่ะแล้วทุกอย่างมันคือมันเกิดขึ้นเร็ว แต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นมันย้อนไม่ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายอะไรต่างๆแต่ว่า
ก็คือพยายามให้เขาได้อยู่ด้วยกันแต่คือตอนนี้คือไม่มีอารมณ์นั้นแล้ว
ตอนนี้ไม่มีละไม่มีปัญหาแต่ถึงเวลาต้องลงก็ต้องลง
ก็ทำงานก็ลง
ก็ต้องลง
ไม่มีปัญหา
ไปทำงาน
ค่ะ
ก็เฉย
แต่ว่านี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เวลาติดพ่อเหลือเกิน
ติดค่ะ
พอพ่อมีเวลากลับมาถึงปุ๊บน้ำปั่นติดเลย
ๆติดครับ
ติดคุณพ่อไหมน้ำปั่น
ติดค่ะ
ติดเลยน้ำปั่นรู้จัก ลุงแคนไหม
รู้จัก
ลุงแคนตอนนั้นน้องน้ำปั่นยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
เคยเอารูปให้ดูครับ
นะ ทำไมรู้จักลุงแคนลุงแคนเป็นใครครับ
เพื่อนคุณพ่อครับ
เพื่อนคุณพ่อค่ะ
รู้จักอาร์ตี้ไหม
รู้จัก
อาร์ตี้ก็ไม่ทันนะฮะ
ยังอยู่ในท้องค่ะ
ท้องครับ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยมารูปให้ดูนะ
ค่ะน้ำปั่นอยู่ในท้องตี้รู้ว่ามีหลานแล้วแต่ว่าเขายังไม่เคยเจอกันตอนนั้นน้ำปั่นอยู่ในท้องหนู
ร้องเพลงได้ไหม อยากได้กิจกรรมที่หลากหลายของน้ำปั่นเหลือเกินเนี่ย
น้ำปั่นร้องเพลงอะไรดีคะ
จริงหรือเปล่าลุงไม่เชื่อเด็ดขาดร้องเพลงได้จริงป่ะ
ไม่รู้
ไหนลองสักหน่อยสิ
โอ้ทะเลแสนงาม
อะไร เขิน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 
เขิน โอ้ทะเลสายงานอะไรคะเดี๋ยวร้องให้ครูผมฟังอ่ะ
โอ้ทะเลแสนงาม ลอยที่ความสดใส
เขิน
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 ไม่ได้เลยเดี๋ยวต่อไปเป็นดารา เล่นละครไหมลูก อยากบอกลุงเลยอยากเล่นละครไหม
อยาก
อุ้ย
เขาอยากเล่นเป็นนางเงือกเขาบอก
เล่นได้
เล่นเป็นอะไรลูก
นางเงือก
เรื่องน้อยไง้
โอ รักนี้หัวใจมีครีบรู้จักไหม
เดี๋ยวดู
โอ้นี่ได้เลยผมส่งเสริงได้หมดเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าเขายังรักการไปฝึกยิงปืนกับคุณพ่ออยู่
ครับ
ก็เล่น
ครับ
ทุกวันนี้บ่อยครั้งไหม
ก็ มีจังหวะมีเวลามีโอกาสก็ไปกันครับก็ไปกัน
นะแต่วันไหนท่านน้ำปั่นก็บอกไม่ละ
ไปแล้วก็ไม่ครับ
แต่ถ้าเขาจะโตขึ้นมาแล้วจะไปฝึกยิงปืน
ก็ได้
วันหนึ่งอาจจะเป็นนักยิงปืน
ก็ไม่รู้ครับ
ก็แล้วแต่
ใช่แล้วแต่เขาใช่ค่ะมันอนาคตอีกไกล
แล้วแต่
สุดท้ายละน้ำปั่นโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร
คุณพยาบาล
เป็นไรแน่ครับ
อุ้ย
เขาไปนอนเขาไปตอนที่พ่อผ่าตัดนะคะเขาไปเฝ้าอยู่ประมาณเกือบ3 อาทิตย์เขาเห็นทุกวันค่ะเขาก็เลยเหมือนตอนนั้นช่วงนั้นก็ใกล้ชิดกับพยาบาล
กลับมาบ้านทำแผลผมใหญ่เลย
ค่ะ
กลับมาบ้านทำแผลใหญ่เลย
ทำแผลผมใหญ่เลย
ค่ะเขาจะเป็นคนทำแผลให้
เรียนแบบพยาบาลเลย
ค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้อยู่กับลุงสัก2 อาทิตย์ไหมจัดรายการเลย
อยู่คุณลุงไหมลูก
เอาไหมคะ
ไม่
ไหนทำท่ายิงปืนให้ลุงดูอีกที ไหนเอามือลำไทยให้ลุงดูสิลำไทย
ทำไงคะ
น้ำไทย
ทำมือยังไงลำไทย
ให้ถือพานหรือเรื่องอะไร
ลำไทย
ให้ถือพานครับ
ลืมละเยอะเหลือเกินอ่ะ
อย่างงงอย่างงง 10 ความ10อย่างไงคะขวัญเจ้าเอ๋ย
ให้ถือพาน ถือพาน
เจ้าเอ๋ยสู่องค์เอ๋ย
ขอเชิญละขวัญ
ขอเชิญว่าขวัญ
เทควันโดทำไง
เตะ
เทควันโดทำท่ายังไงเทควันโด
เตะค่ะ
เตะ
เตะใช่ไหม
เพิ่งสอนเตะครับผมไปดูที่โรงเรียนเพิ่งสอนเตะ
อ๋อ บัลเล่ล่ะทำยังไงบัลเล่
พระเล่ทำบิน
ทำท่าบินยืนปลายเท้าใช่ไหมคะ
เอาละฮะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณแม่ อันนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าอยู่ในความดูแลตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับคนทั่วไป
ก็อันตรายค่ะอันตรายคือ
ก็ต้องระวัง
ถ้าไม่ชีวิตลูกก็อนาคตลูก ค่ะ แต่ว่า มันไม่ใช่แค่สำหรับน้ำปั่นคนเดียวที่ทำได้หมายความว่าถ้าพ่อแม่เขาอยู่ในอาชีพนี้วงนี้ค่ะก็คือพ่อแม่เขาจะรู้เองไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกอ่ะ
ส่วนใหญ่ นักกีฬายิงปืนอย่าง หลายๆท่านที่เป็นนักกีฬายิงปืนเก่งๆในประเทศไทยเยอะนะครับ
ครับ
ถ้า ผมเชื่อว่ามีหลายท่านที่พาลูกไปยิงปืน
ตั้งแต่ยังเล็ก
ตั้งแต่ยังเล็ก
มันก็ขึ้นอยู่กับใครอย่างไร
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะฮะที่กรุณาสละเวลามาผมจะลาไปตรงนี้นะฮะให้น้องน้ำปั่นลาตรงนี้
สวัสดีค่ะสวย
นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ๆไม่
ต้องบอกว่า
ต้องหัวสวยๆต้อง
สวย
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะอ้าว
ไม่สวย
อันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ